Every day is leg day. Monday, Tuesday, Wednesday. Thighs, calves, all the way. Thursday, Friday, Saturday. Sunday is the one day I get on my runway. Ready for it, hunty. Ready for it, hunty.
เดี๋ยวเช้านี้ เรามาลอง ขุด หัวไชเท้า ไปทำอาหารสักหัวหนึ่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้หัวไชเท้าหนิงเนี่ยอายุได้1เดือนกับ1อาทิตย์แล้วนะคะ มันก็เป็นเยอะแล้วอะแต่ลูกมันหัวมันเล็กๆนะ เพราะว่าเราใส่ในกระถางที่จำกัดพื้นที่นะ หัวนี้เหมือนจะใหญ่ที่สุดนะคะ เดี๋ยวหนิงจะลองดึงมันเลยนะคะ น่าจะโยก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  หัวน่าจะยังเล็กอยู่อะค่ะ เพราะได้แค่ โอ้ยากเหมือนกันนะ อย่าขาดนะ เฮ้ หัวแค่นี้เองค่ะ มันยังโตได้อีกนะ1เดือนกับ1อาทิตย์ ประมาณนี้ค่ะ มันก็แล้วก็เก็บไว้ต่อ มันยังโตได้อีกนะคะ โอเคนะ ไม่นึกว่าจะปลูกได้สำเร็จ กระถางมันตื้นมันเล็ก กระถางประมาณสักกี่นิ้วว่า10 15 16 นิ้วได้ค่ะ นี่ รูปทรงก็สวยดีเนาะ ใช้ได้เลย ระหว่างทางเนี่ยลุงหนิงก็เก็บใบ อ่อนๆมันไปผัดไปต้มบ่อยแล้วนะคะ เพราะว่าเสียดายไม่งั้นก็ปล่อยมันก็แก่ ทานแล้วมันคล้ายๆโปยเล้งอะค่ะ เนี่ยทุกคนลองไป ปลูกดูนะคะ พื้นที่น้อยๆก็ซื้อกระถางเล็กๆค่ะ วางหลังบ้านหลังคอนโด ตรงไหนก็ได้ค่ะ แต่มันควรจะโดนแดดนะคะ แล้วก็ไม่ต้องรดน้ำเยอะค่ะ ถ้าดินมันแฉะมากหัวมันก็จะอาจจะเน่าได้นะ ประเภท พวกพืชหัวเนี่ย ใช้ได้เลยอะยาวประมาณ นี่ น่ารัก เดี๋ยวเอาไปทำต้มจืดให้แม่ทาน แต่ระหว่างเนี้ยเราก็ทยอยเก็บก็ได้ ไม่งั้นถ้าเก็บทีเดียวเราก็จะทานไม่ทัน ถ้าเก็บเยอะๆทีเดียวก็ไปทำหัวไชโป๊หรือถนอมอาหารวิธีอื่นนะ นี่ค่ะ โอเคนะคะ
ตามกระทรวงสาธารณสุข ข้อเท็จจริง หัวไชเท้ามีคุณค่าทางโภชนาการต่อ 100 กรัม คือมีแคลเซียม 43 มิลลิกรัม ฟอสฟอรัส 20 มิลลิกรัม ไอโอดีน 4 ไมโครกรัม วิตามิน B1 0.01 มิลลิกรัม วิตามิน B2 0.02 มิลลิกรัม ไนอาซิน 0.5 มิลลิกรัม และมีวิตามินซีสูงถึง 26 มิลลิกรัม ซึ่งมีส่วนช่วยในกระบวนการทางงานของเม็ดเลือดขาวในการขจัดเชื้อโรค เสริมระบบภูมิคุ้มกัน
นอกจากนี้ก็ยังมีประโยชน์อีก 10 ข้อเชียวนะคะ อันนี้ได้ข้อมูลมาจากเว็บ Sanook ค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ข้อแรกก็คือช่วยล้างสารพิษ เพราะว่ามันมีไฟเบอร์สูง มันช่วยไปขับล้างสารพิษพวกกากใยในลำไส้ได้ค่ะ ข้อ 2 ช่วยลดน้ำหนักได้ดี เพราะว่ามีแคลต่ำ มีไฟเบอร์สูงนั่นเอง ทำให้เราอิ่มนานเวลาทานนะคะ ข้อ 3 ก็ช่วยเรื่องท้องอืดท้องเฟ้อท้องผูกได้ด้วย ข้อ 4 ก็คือบรรเทาอาการการอักเสบได้นะคะ เพราะอย่างเช่นนักกีฬาเนี้ยเอาไว้ทานได้นะคะ เวลาเจ็บปวดจากการออกกำลังกาย ข้อ 5 ก็ช่วยขับปัสสาวะ เพราะมันมีความเป็นน้ำเยอะ มันก็ช่วยตรงนี้ได้ระดับหนึ่งนะคะ ข้อ 6 ก็คือช่วยแก้อาการหวัดเพราะมันมีวิตามินซีสูงอยู่เหมือนกันค่ะ ข้อ 7 ช่วยสร้างระบบภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะ ก็เรื่องวิตามินซีเช่นกันนะ อาจจะเห็นก็บอกมีการเอาน้ำมาต้มแล้วมาดื่มทานก็ได้ค่ะ ข้อ 8 ก็ช่วยบำรุงปอด ข้อ 9 ก็มีบำรุงผิวพรรณได้ดี บางคนก็เอาตัวเนื้อมันนะคะมาบี้ๆแล้วก็แปะที่สิวที่ฝ้าได้ด้วยนะคะบำรุงผิวจะได้ผิวสวยแค่ค่ะ แต่ต้องดูว่าเราแพ้หรือเปล่านะคะ ข้อสุดท้ายก็คือช่วยรักษาฝ้าได้เช่นกัน ก็คือทำแบบเดียวกันนะ บางคนก็ต้มน้ำดื่มเหมือนชาอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ลองดูนะคะทุกคน ก็แนะนำให้ทุกคนไปปลูกกันเลยนะคะ เพราะว่าเราปลูกเองมันก็จะสะอาดปลอดภัยไร้สารพิษนะคะ อีกอย่างนึงหนิงยืนยันเลยค่ะว่าปลูกง่ายมากค่ะ หนิงปลูกได้ใครๆก็ปลูกได้ค่ะ เพราะหนิงก็เพิ่งเริ่มทำเกษตรครั้งแรกในชีวิตนี่แหละค่ะ นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ